สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับ มาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพอดีมีพี่น้องนะครับพี่น้อง FC ท้าวเงาะเนี่ยครับเป็นอยากขายงัวยกคอกครับพี่น้อง เอาราคาแบ่งปันกันไปเลี้ยงเลยครับพี่น้องถูกถูกสุดๆแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ อ่ะไปโทรก่อนได้ก่อนครับบ่เสียเวลาครับทักทายกับเจ้าของได้ครับผม สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม
ครับผมนายฮ้อยออดเด้อครับผม
นายฮ้อยออดเนาะ
ครับ
ครับผม
บ้านเมืองแรง
ครับผม
อำเภอพยัคฆ์
อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามเนาะ
มหาสารคามครับผม
วันนี้เป็น EP แรก
ครับผม
จริงๆเพิ่นก็ขายเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้อยากเปิดตัวคลิปแรกแล้วก็ขายราคาถูกๆเลยเนาะ
ครับผมขายถึกๆแล้วครับ
เป็นราคาเปิดตัวคลิปแรกเอาแบบถูกใจพี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับมื้อนี้มี แม่ลูกหลายคมนะครับเนาะ
ครับ
ซื้อ2ได้3ก็มีแม่ลูกแม่ท้องแล้วก็แม่ท้องใส่150ใหญ่ๆ ควายก็มีนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผู้ใดสนใจเข้ามาชมได้ครับในคอกในฟาร์มมื้อนี้จัดโปรราคาพิเศษครับพิเศษของพิเศษ การรับประกันตำนี้ก็มาตรฐานเดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา1 เดือน
1 เดือน
ขนส่งส่งได้
ทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม
ราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทยครับพี่น้องแต่ว่าวันนี้จัดราคาเบาๆให้พี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ
ครับผม
เอาบ่เสียเวลาครับพ่อเดี๋ยวพาไปชมตัวแรกแห่งหมาเลยครับผม
ครับผม
เดี๋ยวชุดแรกครับพี่น้องพาพี่น้องชม ชุดแม่ลูกนะครับเนาะ เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียอันนี้ตัวแม่เพิ่นครับ แม่คือท้องอ้างๆนะครับท้องบ่ครับนี่
แม่ท้อง7 เดือนครับ
แม่ท้องอีก7 เดือนแม่ลูกลูกสาว ตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกบ่ครับ
ครับแม่ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกเนาะ ลูกสาวก็สิประมาณ10 เดือน9 เดือน10 เดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกสาวลูกตัวเมีย แม่เพิ่นท้องอีก7 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยไม่คลิปการตรวจท้องครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจครับเป็นแม่สดลูกสวยเอาไปกำลังมองหาส่วนมากแม่เขาบีจะให้ลูกงามครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
สวยๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับแข้งขาใหญ่ ประมาณ9 เดือน 10 เดือนนะครับลูกสาวตัวใหญ่แล้วนะครับพี่น้องนี่หนังหนาอายะเลย ส่วนแม่เพิ่นท้องเรียบร้อยครับตรวจท้องเรียบร้อย7 เดือน เอาไปล่อรุ่นเพศครับ แม่ลูกคมนี่เปิดแยกหรือเปิดยกครับผม
เปิดยกครับ
ยกคูเลยเนาะ
ครับผม
ซื้อ2ได้3ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เอามานี่คลิปแรก ราคาจัดโปรเลยอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
เปิด 29,500 บาทครับ
29,500 บาทแม่ลูกสาวแม่ท้องอีก7 เดือน บ่ถึงตัวละ15,000พี่น้องแม่สดด้วยครับพี่น้องตัวใหญ่แม่สูงประมาณ140บวกๆครับ ตีต่ำๆไว้นะครับเนาะเห็นเนาะ
ครับ
แม่สูง140บวกๆครับลูกสาวตัวใหญ่เลยครับนี่ลูกสาวตัวบกใหญ่เลยครับพี่น้อง ลูกสาวประมาณ9 เดือน 10 เดือน เนื้อหนังต้นโตกัน แม่ลูกลูกแม่แม่ท้องครับ 29,500 บาท
ท้องกับบราห์มันเลือดร้อยเด้อครับแต่ว่าเพิ่นซื้อมาผสม
อัน อ๋อเป็นท้องพอพันธุ์บามันเลือดลอยเนาะ
ผลผสมครับ ครับ
ครับพี่น้อง7 เดือนนะครับเอาไปล่อรุ่นเพจเอาล่อกินน่องครับ อ่ะโคมแรกครับพี่น้องซื้อ2ได้3เป็นราคาร้อง ต่อรองได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยครับพี่น้องดู
ครับ
พี่น้องภาคเหนือกลางใต้ออกตกอยากได้ ชุดสุดคุ้มครับแม่ลูกแม่ท้องนะครับ อ่างแบบนี้ครับ 29,500 ครับบ่ถือตัวละ15,000นะครับ ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไป เป็นชุดตั้งฟาร์มเป็นชุดสามแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับโตแม่นี่ลูกสาวแข้งขาใหญ่ๆ นี่ลูกอันนี้ตัวแม่เพื่อนครับ อันนี้น้องมั้งครับนี่
ครับครับน้องครับ
อันนี้น้องไส้ แม่ท้องอีก แม่ท้อง7 เดือนครับผม
แม่ท้องสิเข้า7 เดือนคือกันครับ
แม่ท้อง7 เดือน
ครับ
ตัวนั้นลูกไส้ละ
ครับ
แล้วก็พี่สาวเนาะเดี๋ยวไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบิ้งแม่ไปก่อนนะครับพี่น้อง ตัวนี้แม่ท้อง 7 เดือนเป็นท้อง3นะครับ
เขียวมาต่อลูกมันให้
ท้อง7 เดือนรอกินน้องสูงประมาณ100ตีต่ำๆไว้130บวกนะครับอันนี้คือตีต่ำนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ พี่สาวเพิ่นนะครับเนาะ นี่พี่สาวนี่น้อง แม่ท้องอีก7 เดือน3ตัวนี้นะครับซื้อ3ได้4เป็นชุดตั้งฟาร์มเลย ไปล่อรุ่นเพจตัวที่ 4เปิดแยกหรือเปิดยกครับชุดนี้
กินหญ้าเก่งครับ เปิดยกก็ได้ครับแยกก็ได้ครับ
เปิดยกก็ได้แยกก็ได้นะครับพี่น้อง แม่ลูกลูกเมียตัวนี้พี่สาว ตัวนี้น้องครับพี่น้อง น้องก็สิประมาณ10 เดือน
ครับ
แม่ท้องอีก7 เดือน3ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ แม่ท้อง7 เดือน
39,500 บาทครับ
39,500 บาทพี่น้อง อ่ะ อีก2 เดือน เด็ด4 ตัว บ่ถึงตัวละหมื่น
ครับผม
อ่ะพี่น้องบ่ถึงตัวละหมื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอดออกมารอตะลุ่นเพจว่าจะเป็นเพจ ผู้หรือเพจแม่ แม่ลูก2 ตัวแล้วก็แม่ท้องอีก7 เดือน 39,500 บาท ยังต่อได้นะครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องดู เบิ้งเนื้อหนังต้นโตพี่น้อง 30,000 กว่าบาทได้3 ตัวแล้วก็แม่ท้องอีกตัวหนึ่งครับเอาที่เด็ดเลยครับ
ปีละลูก
สำหรับชุดตั้งฟาร์มคลิปแรก EP แรกครับผม นี่ ของพอออดนี่นะครับเนาะ
ครับ
ของพอออดครับผม 39,500 ครับชุดซื้อ3ได้4ครับไม่ต้องลุ้นตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีคลิปดูการตรวจนะครับถือว่าเด็ดครับพี่น้อง 39,000 บาทครับ ชุดต่อไปครับผม ชุดต่อไปพี่น้องเอาแม่ลูก ใจลูกงามๆลูกตัวแม่ เพิ่งออกมาครับตัวนี้
ครับเพิ่งออกได้ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ครับ
ออกได้เจ็ดมือแล้ว โอ้พี่น้องนอกชับมามันงัวผูตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับตัวแม่ครับ
ขายาวใหญ่ดีลูกได้2 อาทิตย์ กับแม่อ่างๆครับพี่น้องนอกตั้งว่าเป็นงัวผูครับพี่น้อง เนื้อหนังครับแข้งขาใหญ่ ลูกได้2 อาทิตย์นะครับเป็นลูกสาวได้2 อาทิตย์ ตัวนี้เป็นลูกที่เท่าไหร่ครับผม
ลูกที่3ครับ
ลูกตัวที่3แม่เป็นงัวอ่างครับกระดูกใหญ่ สูงร้อยเท่าไหร่ครับแม่เป็น
สูงประมาณ140ครับ
สูงประมาณ140เป็นลูกตัวที่3ได้2 อาทิตย์ครับพี่น้องเบิ้งแม่เพิ่นตัวใหญ่น้ำนมดีนะครับ โคมนี่ราคาเท่าไหร่ครับใหญ่ๆแบบนี้
เปิดไว้อยู่ 22,500 บาทครับ
22,500พี่น้องเห็นโตแล้วครับว่าต้องรุ่นเพศครับตัวแม่เพิ่นกับตัวใหญ่นะครับนี่แม่เพิ่นเป็นงัวอ่างเป็นงัวดูกหมู ขนาดฮอตออกลูกได้พี่น้องยังอ้วนอยู่ อันนี้แหละครับพี่น้องงัวดูกหมู 22,500 เป็นแม่ลูกลูกตัวเมียได้2 อาทิตย์ ต่อได้อีกป่ะครับ ต่อรองได้ ส่งฟรีพร้อมพี่น้องส่งฟรีอีสานนะครับนี่ พี่น้องภาคเหนือกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมาสอบถามได้ บ่หวงผมเนาะ
บ่หวงครับนิสัยดี
โอ้นิสัยดีครับพี่น้องบ่หวงลูกพร้อมนะครับขนาดเพิ่งออกลูกได้2 อาทิตย์ เยี่ยมโตใหญ่ยาวครับ 22,500 บาทนะครับพี่น้องต่อรองได้ครับเดี๋ยวชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปเป็นชุดแม่ลูกราคาถูกๆให้พี่น้องครับ นี่เป็นแม่ลูกลูกแม่พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
ลูกเตะยังมือแล้วครับ
ลูกได้1 เดือนครับ
1 เดือนครับแม่นี่อ่างๆยาวๆครับพี่น้องเป็นงัวงามเลย
ลูก 68ครับ
อันนี้ลูกK68ป่ะครับหลังแตกๆครับพี่น้องใบมีป่ะครับ
ครับ มีอยู่ครับ
ตัวนี้มีเอกสารใบหลอดนะครับเป็นลูกสาว KF68 ได้1 เดือน โอ้หนังหนาย่นๆเลยครับพี่น้อง เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้แม่ตัวยาวครับพี่น้องสูงประมาณ 140 บวกๆครับตีต่ำๆไว้นะครับ
40 บวกๆนะครับ
เดี๋ยวเบิ้งลูกสาวครับเป็นแม่สดลูกสวยลูกแรกนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับลูกสาวเพิ่น นี่เลี่ยมโต เอาราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกแรก
27,500 บาทครับ
27,500 บาทเป็นแม่สดลูกสวยลูก KF68 หนังย่นๆนะครับพี่น้องนี่สวยๆเลย อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวแดงพี่น้องหลังแตกๆแบบนี้แหละครับ นี่ เพิ่งอายุเดือนเดียวนะครับพี่น้องอายุเดือนเดียวใหญ่ได้อีกหลายครับพี่น้อง นี่แม่เพิ่นกับตัวใหญ่อ่างดีหนาดีครับ 27,500 บาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวชุดต่อไปแล้วครับผม ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกโอ้ตัวนี้ ตัวลูกแม่หนังหนาดีเป็นลูกสาวนะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกพ่อเขาขนทับน้ำบานครับ
ทับน้ำบานเนาะผมมีใบกับตีเป็นทับตัวแล้วกันนะครับเนาะแต่ว่าเบิ่งเนื้อหนังต้นโตพี่น้องหนังหนาแล้วก็ลำตัวยาวครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้เฮ็ดเขาหรือว่าโล้นครับนี่
โล้นธรรมชาติครับ
เป็นโล้นธรรมชาติพร้อม
ครับผม
เกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่แดงแดงลูกแรกลูกสองครับ
ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรก แม่สูงประมาณ 145ได้ป่ะครับ
40 45ครับ
ประมาณ 145 บวกลบแม่สดลูกสวยลูกแรกครับ ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ6-7 เดือนนะมั้งครับ
ประมาณนี้เนาะประมาณ5-6-7
ครับ
เดือน
ครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอาแม่มันทับไปครับผม
ยังบ่ทันฮู้คือกันครับ
บ่มีข้อมูลเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องเบิ้งเนื้อหนังเอาพี่น้องเบิ้งเลี่ยมโตดีครับ ลูกสาวโลนธรรมชาติ แม่สูง 145 ลูกแรก โคมนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้26,000 บาทครับ
เอา26,000 บาทพี่น้อง <laughs> ถึกตัวละ13,000ตัวลูกเพิ่นนี่แดงโลนธรรมชาติด้วยครับพี่น้องสวยๆเลยอ่ะแม่สดลูกสวยครับ26,000 บาท ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทุกที่นะครับพี่น้อง26,000 บาท ถูกตัวละ13,000 บาท ราคาก่อนต่อนะครับ พี่น้องต่อรองได้อีกครับผมชุดต่อไปครับผม ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกป้าลูกสะอ่อนลูกครับพี่น้องหนาคืออยู่ยับย่นดีเนาะ
ครับ ครับ
โอ้พี่น้อง
เงาหางแม่บักใหญ่
ป้าเบิ่งแม่ครับ
ลูกหมู
ว่าเป็นงัวสาวเนาะเป็นงัวดูกหมูนะครับ
ครับ
แม่เพิ่นลูกสาวย่างหนาเลย ลูกสาวได้จักมือแล้วนะครับนี่
ประมาณสิส้นเดือนเหรอครับ
ประมาณขวบเดือนเนาะ
ครับ
ถ้าว่าหนาแห้งครับพี่น้องเบิ่งเป็นตาหักแห้ง เป็นแม่ลูกแรก
ครับแม่ลูกแรกครับ
แม่สูงร้อย
40ครับ
แม่สูงประมาณ140บวกลบนะครับพี่น้องเป็นงัวดูกหมู
ครับ
ออกลูกแล้วกับว่าจอยครับพี่น้องนี่เบิ้งลูกเบิ้งก้นเบิ้งท้ายครับหนาอยู่ๆครับพี่น้อง เป็นตาหักแห้ง
หลังกว้างเลย
แผ่นหลังแตกๆกว้างๆครับ ลูกก็ได้แม่เลยครับพี่น้องสีอาจจะได้พอเนาะ
ครับ
โคมนี่ราคาเท่าไหร่ครับน้ำงามแบบนี้
เปิดไว้25,500 บาทครับ
เอาถูกๆเลย
ครับ
25,500แม่ลูกลูกแม่ ลูกสาวพี่น้องยับยับย่นย่นแม่เป็นงัวดูกหมูลูกแรกครับพี่น้องเบิ่งโคตรหางอะกินขาดแล้ว ลูกสาวแหงเป็นตะหักแห้งครับพี่น้องนี่สุดคุ้มครับพี่น้องโคมนี่ก็ถือว่าสุดคุ้มเลย26,500 25,000
25,500 บาทครับ
25,500แม่สดลูกสวยลูกแรกครับพี่น้องเบิ้งถ่ายลูกครับ หนาแห้งน่าจะผสมพอดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
น้ำนมดี
น้ำนมดีพร้อมแล้วก็แม่ก็สดครับแข้งขาใหญ่25,500ครับผมต่อรองได้ส่งฟรีได้นะครับ ชุดต่อไปครับผมชุดต่อไปเป็นชุดพิเศษนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นสาย
บีบ
Beefmaster ครับเป็นแม่ลูกลูกสาว อันนี้ลูกแรกป่ะครับ
ลูกแรกครับ
แม่สดลูกสวยลูกแรกครับพี่น้องงัวจะน่าจะมาออกจากฟาร์มเนาะ
ออกจากฟาร์มครับผม
คนตีหูตีอย่างมากพี่น้องเบิ้งนะพันธุกรรมน่าจะดีครับเลือดสูงครับตัวนี้เบิ้งนี่น้องนี่ เป็นเจาะหูมา ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ5 เดือนครับ
ประมาณ5 เดือนแม่ลูกแรกนะครับลูกบิ๊บมาสเตอร์สวยๆลูกตัวเมีย
ครับแม่ลูกแรกครับ
ใครกำลังหาพันธุกรรมของบิ๊บมาสเตอร์ครับแม่ลูกแรก แม่สูง 140บวกถึง145แล้วครับเนาะ
ประมาณ140 ครับผมแข้งขาใหญ่
นี่ครับ ลูกสาว5 เดือน พันธุกรรมของบีฟมาสเตอร์ โคมนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 26,500 บาทครับ
26,500 บาทนะครับพี่น้องดูครับแม่สดลูกสวยลูกแรกครับ บีฟมาสเตอร์ครับของแท้เลยครับพี่น้องอันนี้เอามาจากฟาร์มใหญ่เลยนะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้พันธุกรรมเลือดสูงครับพันธุกรรมดี นี่ครับสวยๆเลยครับแม่ลูกแรกครับลูกตัวเมียลูกบีฟมาสเตอร์สวยๆเลย หนานะครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ แม่สดลูกสวย 26,500 บาทนะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องนี่ครับตัวใหญ่ๆ ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาบีฟมาสเตอร์แบบนี้ครับโดนๆครับ จึงสิมีแบบนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าปกติฟาร์มใหญ่มันบ่ค่อยปล่อย บ่ค่อยมีพร้อมแล้วครับพี่น้องนี่ บีฟมาสเตอร์เลือดสูงครับ 26,500แม่ลูกแรก
ครับผม ครับ
เดี๋ยวชุดต่อไปครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปเอาสำหรับผู้งบบ่หลายครับเอาตาแม่ไปก็ได้เนาะตัวนี้เป็นแม่แยกลูกผสมให้เรียบร้อยนะครับนี่เป็นงัวอ่างๆกับงัวดูกหมู ตัวนี้ผสมแล้วจักมือครับผม
แต่เดือนกับ7 มื้อครับ
เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องเดือนกับอีก7 วันแต่ก่อนมันมีลูกเนาะ
ครับแต่ก่อนไม่รู้
พอดีเพิ่นแบ่งลูกไปแล้วครับพี่น้องแต่ว่าลูกมันโตงามๆ พอว่าลูกมันโตงามๆครับตัวผู้ตัวแม่ตัวนั้น
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะเอาไปรุ่นเอาครับตัวนี้ขายในราคาแม่ผสม ถ้าท้องนี่ท้องถ้าติดท้องนี่เป็นท้องที่ใดครับตัวนี้
ท้องที่3ครับ
ท้องที่3เนาะสูงประมาณ 130บวกถึง135
3 ครับ
แต่ว่าเป็นงัวเจ้าเนื้อครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
15,500ครับ
15,500 บาท ขายราคาเนื้อเลย
ครับ
<laughs> เบียดเนื้อเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
15,500 เป็นราคาร้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเฉพาะค่าส่งก็หลายพันละครับพี่น้อง15,500อ่ะตัวต่อไปครับผม
ครับแม่ท้องครับ
เอาแม่ท้องใส่ใหญ่ๆเลย
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมพี่น้องพาไปชมไอ้แม่ท้องครับ ตัวต่อไปนะครับหาแม่ท้องไซส์ใหญ่ยักษ์ให้พี่น้องครับพี่น้อง ตัวนี้มันเป็น150กว่าๆมันตี
โอ้เกือบ160ครับ
เกือบ160ครับเป็นแม่ท้องไซส์ใหญ่ยักษ์นะครับ
เนาะ
ตัวนี้ท้องพ่อใดครับผม
ท้องช็อกโกแลตครับ
ท้องพ่อช็อกโกแลตได้จักเดือนละครับ
ได้8 เดือนกว่าแล้วครับใกล้คลอดแล้ว
8 เดือนท้องพ่อช็อกโกแลตครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
ครับ ครับ
สูงเกือบ160แดงโบ๊ทครบเครื่อง ท้อง8 เดือนเอาไปล่อกินน้อง มีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองสดๆอยู่เลยครับพี่น้องเป็นงัวท้องสอง กับพ่อช็อกโกแลตได้8 เดือน
ครับ
คลิปวิดีโอมีนะครับ ประกันท้องประกันตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
เอาราคาเปิดไปเท่าไหร่แย่ๆสิครับ
39,000 บาทครับ
เอาแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง39,000 บาทครับ อันนี้คือท้อง8 เดือน เดือนหน้าได้2ตัว
ครับ
พี่น้องไปบักงัวใหญ่กับมีไห่พี่น้องโอ้ตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องมึง 39,000อ่ะ
มันเบิกเวลาเนี่ย
จัดชุดใหญ่เลยครับพี่น้อง39,000มี500ป่ะครับ
ตุกนู้น โบครับ
บ่มีพร้อมเนาะ
39,000ครับ
39,000ถ้วนๆนะครับแล้วก็ต่อรองแล้วก็ส่งฟรีได้ครับ
โปรเลย
ท้อง9 เดือน อุตกี้มัน800,000หมดเลยครับตัวนี้
ครับ <laughs>
<laughs> งัวใหญ่นะครับพี่น้องงัวใหญ่แต่ว่าราคาเบาๆราคาเกษตรกรซื้อช่วงนี้พี่น้อง โอกาสขาดทุนนิดน้อยครับซื้อช่วงมันถูกครับเข้าไปขุนขาย กว่าลูกจะใหญ่กะราคางัวก็น่าจะขยับแล้วครับพี่น้อง อ่ะเก็บไว้ครับตัวดีๆตัวงามทั้งสี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ สูง100เกือบ160นะครับท้อง8 เดือนกับพ่อช็อกโกแลต
อันนี้ท้องจักเดือน
39,000บาท อ่ะถือว่าจัดโปรให้พี่น้องสำหรับคลิปแรกของพ่อออดครับผม
ฮะ ท้องจักเดือน
เดี๋ยวชมตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปครับวัวท้องมีอยู่ใส่ใหญ่ๆมี2ตัวครับพี่น้องอันนี้ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณ150นะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับผม อ๋อ SG
SG
116 ครับพี่น้องเอางวดทองมี2ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องนี่
116 ครับ
อ่ะนี่ตัวนี้สูง150เป็นท้องที่ไหนครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2อ่ะตัวนี้ก็ท้องที่2นะครับตัวนี้39,000ครับไซส์ใหญ่ๆ อ่ะเอาไปลองกินน้องตัวนี้ท้องจักเดือนครับผม
ท้อง5 เดือนครับ
ท้อง5 เดือนท้องที่2กับ SG 116ครับอ่ะผัวหางลามดีหางยาว สูงประมาณ150ท้องใหญ่ๆสูงๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
30,000 บาทครับ
30,000ถ้วนๆ
ครับผม
เป็นราคาร้อง
ครับ
อ๋อหลอด3ได้แน่นอนครับพี่น้องใส่150ราคาเปิดที่30,000 บาท ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยได้ครับพี่น้องมักตัวใดเลือกเขามาเลือกชมได้ครับต่อรองราคาได้เอาหน่อยเอาหลายโทรสอบถามได้พี่น้องมีรถส่งครับ30,000ถ้วนนะครับต่อรองได้ส่งฟรีได้ครับผม ตัวใดต่อไปครับผม มันนี้มีควายผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมเลยครับผม เดี๋ยวปิดท้ายคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
ปิดท้ายคลิปเอาพิเศษครับพิเศษครับสำหรับผู้ใดที่อยากได้ควายงามๆพี่น้อง อ่างๆยาวๆสูงๆแบบนี้ครับเป็นควายแม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่ครับผม
ลูกภูครับ
ลูกผู้ลูกพ่อใดครับตัวนี้
เป็นหลานของเก่าเจริญครับ
ตัวนี้เป็นหลานของก้าวเจริญโอ้ขาใหญ่ดีครับพี่น้อง
แม่เขาเป็นลูกเบิ่มครับ
ตัวนี้เห็นบ่
ครับ
แม่เป็นลูกเบิ้ม
ครับ
แม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านลูกเป็นหลานก้าวเจริญ เป็นลูกแรกบ่ครับตัวนี้
ครับ ลูกแรกครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
138ครับ
แม่สูง138เป็นควายอ่างๆครับพี่น้องเป็นควายลูกแรก แข้งขาใหญ่ครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับนี่ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่อง ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
2 เดือนครับ
2 เดือน
ครับ
พี่น้องขาใหญ่ๆนะครับพี่น้องลูก เป็นหลานของก้าวเจริญ แม่ของเบิ้มพันล้าน พี่น้องพันธุกรรมดี แม่สูง138ลูก2 เดือน คมนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้45,000 บาทครับ
เปิดไว้ที่ 45,000 บาทนะครับพี่น้องกับควายงาม ผู้ใดพ่อมีกำลังซื้อพี่น้องเก็บตัวดีๆครับ ยังใหญ่ได้อีกหลายนะครับแม่เพิ่นก็สูงได้อีกครับ สูง138แล้วครับตอนนี้ลูกแรก นี่ครับลูกกับตัวดีอนาคตพอพันได้ 45,000 บาทเป็นราคาร้องนะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องไกลๆก็โทรสอบถามได้ครับผมกับควายอ่างๆสวยๆแม่ลูกแรกครับ เบิดไปครับมื้อนี้
หมดแล้วครับ
เบิดแล้วเนาะอ๋อจุดใจครับพี่น้องสำหรับเกษตรกรที่อยากได้งัวควายมื้อนี้มีทั้งงัวทั้งควายมีทั้งสาย บีฟมาสเตอร์ ซื้อ2ได้3ก็มีแม่ทองใส่160กับราคาหลัก3นี่หายากครับแล้วก็แม่ลูก 20,000 นิดๆครับแม่ลูก 20,000 นิดๆแล้วก็ชุดซื้อ3ได้4ก็มีหรือแม่ผสมแล้วอ้างๆแบบนี้ครับ10,000 กว่าบาท 15,500 ทุกตัวต่อรองแล้วก็ส่งฟรีได้นะครับพี่น้อง สุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับ เบอร์ 0857471440 ครับ ID LINE ครับ
ครับผม
0 0อีกเบอร์หนึ่งก็เป็น
อีกเบอร์หนึ่งเป็น ID Line นะครับเนาะ
ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็0932859643 ครับ
ครับหรือเขามาชมในคอกในฟาร์มไหนนะครับบ้านก็
ครับเฟซบุ๊กก็โชคมีชัยฟาร์มครับ
โชคมีชัยฟาร์ม
ครับ
บ้านเมืองแรง
บ้านเมืองแล้งตำบล
ตำบลปะหลาน
ครับ
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม
ครับผม
สำหรับคลิปแรกอะโชคประมาณครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ